เดี๋ยว
น้องมิ้นเท่าไหร่ น้องมิ้นเรือ น้องมิ้นตดนะคะทุกคนแล้วตดใกล้ตรงนี้ค่ะนางแบบเป็นสุภาพเป็นกุลสตรีมากนะคะตดตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพร้อมกับน้องมิ้นน้องบิวและพี่เบียร์นะคะ นี่ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ภารกิจแข่งกินปีโป้คนละ 16 ชิ้นนะคะ นี่เรามาแกะกันเลย
ตรงนี้แหละใกล้กับเพื่อนแล้ว
ปีโป้ที่ใช้เป็นตัวนี้นะคะดีโด้ของ Angry Birds
เดี๋ยว
เอาละค่ะนี่เราแบ่งกันครบแล้วนะคะคนละ 16 ชิ้น
6 ชิ้นเหลือ2 ชิ้น
ใช่ งั้นเราพร้อมยัง พร้อมแล้ว 1 2 3เอาละค่ะอุ้ยแกะไม่ได้ ทำไมแกะ ชิ้นเดียวเองอะ
แกะไม่ได้
นี่ไงนะคะสองแล้วค่ะสองทุกคนสองหมดเลยนะคะ
มันยากที่ว่าแกะไม่ได้
เออใช่มันช้าที่แกะไม่ได้ค่ะทุกคนสองอู้น้องมิ้นน้องบิว
เอาฟันเจาะ
น้องมิ้นน้องมิ้นแพ้น้องมิ้นแพ้น้องมิ้นแพ้แน่นอน
เจาะไม่ได้คนเจาะ
พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์สี่แล้วนะ น้องมิ้นเท่าไหร่ น้องมิ้นเรือ หนามันหกอ่ะมันเยอะอ่ะ
เราต้องชนะให้ได้คราวก่อนแพ้
ใช่ แกะไม่ได้ มันแกะไม่ได้ค่ะน้อง
เอาฟันเจาะแล้ว
ฟันเจาะไม่ได้ดูดิ ดูมันเป็นแบบนี้หมดแล้วนะคะพี่เบียร์จะแพ้แล้วนะคะจะแพ้แล้วนะ
ชิ้นที่8
เฮ้ย
อีก10 ชิ้นแพ้ก็ช่างอันนี้ก็อิ่มแล้ว ไม่ทีเดียวไม่ใช่
นี่นะคะชิ้นที่5แล้วค่ะ
ว่าไง
โอ้โห น้องมิ้นแพ้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำโทษน้องมิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกบทสรุปสุดท้ายว่าทำโทษอะไรนะคะ
เป็นคุกกี้เสียงไทย ก็ไม่ได้
คนแพ้นะคะระวังตัวนะคะ
เกือบเปลี่ยนแล้วเริ่ม
เร็วค่ะทุกคน แกะไม่ออกอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วอ่ะรู้สึกว่าอิ่มแล้วค่ะน้องๆ แกะไม่ได้อ่ะแกะยาก
เออของไม่เบื่ออะไร
มันแกะยากมากเลยค่ะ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  มันแกะไม่ได้อ่ะ
ที่สุด กินไม่ออก
แกะไม่ออกค่ะเด็กๆนี่ เหลือตั้งหลายชิ้น
นี่นายแกะแล้วทีค่อย
แกะยากมากค่ะน้องๆ เนี่ยพอแกะแล้วมันขาดหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
โดนลงโทษ
โดนแน่น้องมิ้นโดนแน่ค่ะ
อะไรเนี่ย
นางไม่ยอมกินนะคะดูนางไปเล่นข้างล่างนะคะ โดนแน่ค่ะเดี๋ยวเราจะ
เล่นก็เออบาเนี่ย ชอบแบบว่าอันสีอะไม่ค่อยชอบ
ไม่ใช่แค่บทลงโทษเดียวนะคะของพี่เบียร์1บทลงโทษแล้วของน้องบิวอีก1บทลงโทษนะคะถ้าน้องมิ้นแพ้
แกล้งกันนะท้าย
ไม่ได้แกล้ง
ยูไม่ตั้งใจเล่น
ถ้าพี่เบียร์แพ้ไม่เอาหมดโทษเลย
คนแพ้คนชนะมันก็ต้องมีแบบกติกาทำโทษนะคะ น้องมิ้นแพ้ ไม่แน่ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ทำแบบนี้เดี๋ยวให้คิดคนละสองบทลงเลย
พี่เบียร์อิ่มแล้วอ่ะ
หมดแล้ว เหลือเท่านี้เหลืออีก5 อัน
ใช่นะคะ น้องมิ้นไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะเราจะผูกแค่มือ น้องมิ้นตดนะคะทุกคนแล้วตดใกล้ตรงนี้ค่ะ นางแบบเป็นสุภาพเป็นกุลสตรีมากนะคะตดตรงนี้ค่ะ อยากจะมีเสียงให้ฟังเหลือเกินนะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีคน <laughs> บอกว่าขอยอมแพ้นะคะคนนั้นคือ นางเงียบเลยนะคะน้องมิ้นบอกว่า น้องมิ้นบอกว่า น้องมิ้นบอกว่า
มันจะจุเพื่อ
ยอมแพ้ดิ
น้องมิ้นยอมแพ้นะคะตอนนี้แล้วเราก็ไม่กินแล้วค่ะ
ก็เหลือ3 อัน
น้องบิวเหลือ3ส่วนพี่เบียร์เหลือ5นะคะแล้วก็น้องมิ้นเหลือ8นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำโทษน้องมิ้นกันนะคะ
ไม่เหลือ8
ไปดูกันเลย
คนละ บทลงโทษไปดูกันค่ะ เอาละค่ะเราแข่งจบไปแล้วแล้วก็น้องมิ้นเป็นคนแพ้ฉะนั้นพี่เบียร์จะให้ทำโทษ1ครั้งก็คือเต้นคุกกี้เสี่ยงทายโอเคไหมตรงนี้นะคะพร้อมเริ่มกันเลย คือน้องเต้นประมาณว่า2 วินาทีเท่านั้นนะคะ เต้นเร็วมากอ่ะน้องบิวอยากจะให้น้องมิ้นทำโทษอะไรคะ
ให้ถือถุงสองถุงนั้นกลับแค่นี้
ฮ่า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 
ไม่เอา
ไหวไหม
ไม่เอา
ไหวไหมไม่เอานะคะหนักเอาอะไรดี ให้
ให้เต้นปานามาตรงนี้
เต้นปาโลมาปานามาเหรอปานามาโอเคพอไหมปานามา
ปานามา
นางก็เต้นได้นะคะ ไม่มีดนตรีด้วยนะคะทุกคน นี่เต้นกันสนุกสนุกนะคะ บทลงโทษสนุกสนุกเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า แต่ว่าคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ด้วยนะคะ เราไปกันแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย